แม่แม่ดูดิแม่มันทำได้ มันทำได้เห็นไหมมันเด่งไหม
ครับ ปันปัน
มันเด่งไหม ตัวเด่งไหมแม่จ้าเรานะตอนเห็นมันเด่งไหม
ครับ
หนึ่งสองสาม
ครับ
มันเด่งไหม
เอาเก่งเก่งแม่เล็กบอกให้สองก้อนใช่ไหม
สองด้าน
สองก้อนนิดเดียวไม่ใช่เยอะปันปันจะไปไหน
สองมาด้านเล็ก
ครับ
นี่ไง
ครับผม
จำได้ตอนหัวเองแหละ
ชนหัวเหรอ
น้องน้องอยาก ตอนเล็กๆเนี่ยตอนเล็กๆตอนเล็กๆจะเหมือนบางบอลเห็นไหมจะเหมือนบางบอล
โอ้เขาไม่มากันแล้ว
จะเหมือนบางบอลเห็นไหมพอทำได้แล้ว
เอ้ย
แม่น้องนั่งลง
ทำอะไรได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ น้องบิดปากด้วย
เออ
ใช่ใช่ปิดปากด้วยลูกจามปิดปากด้วยที่ปอนสอนนะเห็นไหม
อ้าวพี่ปอนไม่เห็นผิดเลย
ปังปอนปิดปากด้วยลูก
อย่าเล่นแบบนั้นลูกสกปรกอย่าเล่นอย่าเล่น